สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้เราจะพามาชมผักพื้นบ้านชนิดหนึ่งที่กินได้แล้วก็ใช้เป็นไม้ประดับด้วยนะคะ ไม้ตัวนี้มีชื่อว่าต้นเล็บครุฑค่ะ เล็บครุฑน่ะมีหลายชนิดมากๆนะคะ มีประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่ชนิด เราคงจะเห็นว่าตามสวนต่างๆทั่วไปที่มีต้นเล็บครุฑน่ะก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลย แต่สายพันธุ์ที่นิยมกินเป็นอาหารมากที่สุดนะคะ คือสายพันธุ์นี้ค่ะ เขาจะเรียกชื่อกันว่าเล็บครุฑทอดมัน <laughs> คือเรียกตามเมนูอาหารไปเลยเนาะ จริงๆชื่อของเขาอ่ะมีหลายชื่อมาก อย่างเช่นชื่อว่า ชื่อหลักเนี่ยน่าจะเป็นเล็บครุฑใบฝอย หรือว่าบางทีก็เรียกว่าเล็บครุฑผักชีก็ได้ เล็บครุฑเทศก็ได้ เล็บครุฑเต่าก็ได้ หรือเล็บครุฑตรีก็ได้ มีหลายชื่อมากเลยนะคะ เล็บครุฑน่ะเป็นไม้พุ่มมีความสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรลำต้นเขาจะเป็นสีเขียวอ่อน แต่จริงๆพอเขาแก่เขาก็จะเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันหมด ผิวของต้นสากมือนะคะ แตกกิ่งตั้งขึ้นรวมกันเป็นพุ่ม อันนี้คือเราปลูกเอียงไว้มันเลยกลายเป็นว่ากิ่งของเขาเอียงมาทางนี้หมดนะคะ เพราะว่า ไม่มีที่จะวางแล้วมัน มันน่าจะต้นล้ม ใบของเล็บครุฑเป็นใบประกอบมีก้านใบหลักยาวแตกออกจากกิ่งและต้นเรียงสลับเป็นชั้นๆ ก้านใบหลักมีตุ่มเล็กๆขึ้นเป็นจุดประสีขาว เขาใช้คำว่าตุ่มหนามแต่จริงๆมันเป็นแค่ตุ่มนะคะ เล็บครุฑมันไม่ได้ถึงกับว่า มีหนามจะจะเรียกว่าหนามจริงๆแล้วเป็นแค่ตุ่มตุ่มประสีขาวเล็กๆ ใบเล็บครุฑเขาจะมี ใบเป็นใบย่อยเรียวยาวขอบใบหลับ ขอบใบเขาจะหยัก หยักลักษณะหยักหลายชั้นนะคะ เปรียบเทียบว่าคล้ายกับกรงเล็บของสัตว์ คือพูดง่ายๆเขาก็พยายามที่จะเปรียบว่ามันเหมือนกับ เล็บครุฑนั่นแหละ เล็บของพญาครุฑ ดอกเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเนาะเขาบอกว่าดอกเป็น ดอกเล็กๆมีห้ากีบใครเคยเห็นดอกเล็บครุฑมั่งก็ไม่รู้ ผลก็มีนะคะแต่ว่าจริงๆเราแทบจะไม่เคยเห็นดอกหรือผลของต้นเล็บครุฑเลยเนาะทั้งที่เราก็เห็น เป็นไม้ประดับเล็บครุฑนี่ขยายพันธุ์ง่ายมากนะคะสามารถที่จะเอาปักชำได้เลย คือต้นไม้เวลาขยายพันธุ์เราอย่าไปห่วงแต่เรื่องเพาะเมล็ดเพาะเมล็ด ไม้หลายๆชนิดมันไม่ work กับการเพาะเมล็ดนะคะอย่างเช่นไม้พวกเนี้ย ถ้าใช้วิธีชำก็ชำไปเลย ก็คือตัดแล้วก็เสียบไปเลยง่ายๆนะคะ ทีนี้การทำเป็นอาหารเนี่ยเขาเอาไปทำได้หลายอย่างมากเลย คือสามารถเก็บยอดอ่อนกินเป็นผักสดได้ แล้วก็กินได้ทั้งกับ ลาบ พร่า ยำ น้ำพริก ส้มตำ ขนม ขนมจีน น้ำยา แล้วที่เขาใช้กินกันมากที่สุดก็คือทอดมัน มันก็เลยได้ชื่อว่าเล็บครุฑทอดมัน แก้มน้ำพริกกะปิก็ได้ ใช้กับแกงคั่วปลาดุกก็ได้ ทอดมันปลากาย ทอดมันกุ้งก็ได้ มันจะช่วยเพิ่มความมันของอาหาร ทีนี้สรรพคุณทางยาของเขานะคะ ใบของเล็บครุฑน่ะนำมาต้มน้ำดื่มแก้ปวดหัวปวดไมเกรนปวดหัวข้างเดียว ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายแสดงว่าใช้เป็นแทนยาคลายประสาทได้ แก้ปวดตามข้อก็ได้ ใบบดตำพอกรักษาแผลอักเสบ แก้ผดผื่นคันโรคผิวหนังกากเกลื้อน ขยำใบอุดจมูกรักษาเลือดกำเดาไหลก็ได้ ลำต้นต้มน้ำดื่มช่วยดับพิษร้อนลดไข้แก้ท้องร่วงแก้ปวดหัว รากมีรสร้อนต้มดื่มช่วยขับปัสสาวะทำให้ผ่อนคลายแก้ปวดข้อได้ เล็บครุฑเนี่ยมีหลายชนิดมากเลยนะคะ เขาบอกว่าถ้าอยากรู้ว่ากินได้หรือไม่กินได้ อร่อยไม่อร่อยก็ให้ลองชิมเลย ก็แสดงว่ามันมีหลายสายพันธุ์ที่มันกินได้เนาะ แต่ด้วยความที่ไม้อะไรก็แล้วแต่พอเราเห็นมันถูกพัฒนากลายเป็นไม้ประดับอะ คำแรกที่เราว่าทุกคนก็จะสงสัยมันเหมือนกันก็คือมันกินได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย เนาะ น่าจะเป็นคำถามที่เหมือนกันทั้งหมด ก็อยากจะบอกว่า จริงๆ จริงๆไม้ประดับหลายๆตัวกินได้ แต่ว่าไม่ใช่เราไม่รู้เราชิมไปเรื่อยนะคะ ไม้ประดับบางตัวเป็นพิษนะคะ อย่างเช่นต้นลำเพย ต้น เทียน เทียนอะไร เทียนหยดเหรอ หลายต้นเป็นพิษนะคะ แล้วก็น่าแปลกที่ว่ามักจะเอาไม้พิษนะมาปลูกเป็นไม้ประดับกันก็ไม่ใช่น้อย เพราะนั้นก็ ศึกษาดีๆก่อน อย่างน้อยเรารู้จักชื่อ รู้จักชื่อก็ไม่ใช่แค่รู้จักว่าเออเขาเรียกกันว่าอย่างนี้นะคะ เราพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมให้มากขึ้น เอาจนมั่นใจอะเนาะ ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นไม้ชนิดไหนกันแน่นะคะ แต่ว่าต้นเนี้ยคือเล็บครุฑโบราณที่เอาไว้ใช้กินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกินสดหรือทอดมันหรือใส่ลาบใส่ต้ม ใส่อะไรได้หลายๆอย่างเลย ก็เลยฝากเอาไว้ว่า ไม้ประดับที่กินได้แล้วก็ ใบสวยใบน่ารักเนี่ยก็มีเยอะอยู่เหมือนกัน นะคะ ใครเคยกินบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะแลกเปลี่ยนกันว่า ภาคไหนจังหวัดไหนที่ยังนิยมกินเล็บครุฑต้นนี้อยู่บ้างนะคะ ถือเป็นความรู้เพิ่มเติมที่เอามาต่อยอดกัน วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอฝากเรื่องราวของ เล็บครุฑ ทอดมัน หรือเล็บครุฑตรี หรือเล็บครุฑใบฝอยไว้แต่เพียงเท่านี้ชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามรับชมช่องของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ